จะลืมบัตร บัตรหายหรือไม่มีบัตร ก็กดเงินจากตู้ ATM ได้ แค่มีแอป SCB EASY กดเงินได้จากบัญชีออมทรัพย์ บัตรกดเงินสด และบัตรเครดิต ง่ายๆ เพียงกดที่เมนูกดเงินไม่ใช้บัตร เลือกบัญชีและกดรหัสที่ตู้ ATM เท่านี้ก็ได้เงินสดมาใช้โดยที่ไม่ต้องพกบัตร มาดูวิธีกดเงินไม่ใช้บัตรเครดิตที่ตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามและให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอป SCB EASY เลือกเมนูธุรกรรมของฉัน ให้ท่านเลือกเมนูกดเงินไม่ใช้บัตร ให้ท่านใส่รหัสผ่าน 6 หลัก ให้ท่านเลือกบัตรเครดิตและจำนวนเงินที่ต้องการถอนเสร็จแล้วกดตรวจสอบข้อมูล ให้ท่านเลือกเบอร์มือถือและกดยืนยัน ให้ท่านนำรหัสที่ได้รับไปกดเงินที่ตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ภายใน 15 นาที ที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ให้ท่านกดเมนูกดเงินไม่ใช้บัตร จะเข้าสู่หน้าจอเลือกธนาคารผู้ให้บริการกดเงินไม่ใช้บัตร ในที่นี้ผมจะเลือกธนาคารไทยพาณิชย์ ใส่เบอร์มือถือที่ท่านเลือกเพื่อใช้ยืนยันตัวตนและกดถูกต้อง จะเข้าสู่หน้าจอตรวจสอบข้อมูล ให้ท่านตรวจสอบเบอร์มือถือจำนวนเงินที่ต้องการถอน เสร็จแล้วกดถูกต้อง ให้ท่านใส่รหัสกดเงินที่ได้รับจากแอป SCB EASY เพื่อยืนยันการรับเงินและสลิป เสร็จแล้วกดถูกต้อง จะเข้าสู่หน้าจอทำรายการสำเร็จ ให้ท่านหยิบเงินจากช่องรับเงิน และหยิบสลิป เพื่อเป็นหลักฐานในการทำรายการกดเงินไม่ใช้บัตรเครดิต เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีกดเงินสดไม่ใช้บัตรเครดิตที่ตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ โดยใส่รหัสกดเงินที่ได้จากแอป SCB EASY ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามและให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ